โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ สามสองหนึ่ง ซี นะครับ เซิร์ฟก็จะเป็นแนว snipe quickscope นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ใครที่อ่าเพิ่งมานะครับ มีกิจกรรมแชร์กลุ่มให้ ห้ากลุ่มนะครับ ก็จะได้รับเป็นเซตตามภาพจำนวน สาม เซตนะครับ ตัวละครวิ่งไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่ากระป๋องสีเหรออ่าน่าจะใช่นะ กระป๋องสี หนึ่ง อี เอ นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม แชร์กลุ่มนั่นเองนะครับ <coughs> อ่า ต่อมาก็เรามาดูกันที่โปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับ นี่นะ โปรโมชั่นเซิร์ฟก็จะเป็น เติม ห้าสิบ นะครับ ได้เป็น box set ห้าสิบ ห้า เซตนะครับ แล้วก็ แต่โข่งอีก สาม อัน จี ซี หนึ่งหมื่น นะครับ โอเค เซิร์ฟมีแค่เซตห้าสิบ นะครับ จะเป็น ห้าสิบชนห้าสิบ นะ อ่ะ ส่วนเติม สามร้อย ขึ้นไปได้กล่องสุ่มชื่อสีนะครับ แล้วก็ได้ชื่อไทยด้วยนะครับ โอเค เติม ห้าร้อย ได้ยศขวานหน้าชื่อนะ ความสามารถคือเกิดไว เจ็ด วินะครับ จี ซี คูณสองทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ อ่า แล้วก็ตู้ก็ สามร้อย ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ตัวละครมี สอง ราคา จะเป็นตัว ห้าสิบ นะครับ ซ่อนเซต ตัว สามร้อย ก็ <coughs> ขออภัย ตัว สามร้อย ก็ซ่อนเซตเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับรายละเอียดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค ป่ะ เราไปดูในเกมกันเลย โอเค มาแล้วครับ นัวด้วย เฮ้ย แตกหนึ่ง อุ้ย ระเบิด แตกห้าสิบใหม่ระเบิด เจ็บ ได้นัวว่ะ ตาย ตาย เออ โอ้โห กูขอยาวๆได้ปะวะ อ๋อ โอ้โห คือตรงนี้มันเกิดมาพร้อมเอาเลย ดูดิ ตายหนึ่งระเบิด มาอีกแล้วครับ เกิดมาพร้อมยิงจัด พร้อมยิงพร้อมนัวกันจัด ไอสัตว์ตายหนึ่งครับ ตายหนึ่งครับ มาดิ ฮู้ ตาย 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 ไม่ตายอีกหนึ่ง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแต่เราเลยเหรอ มาดิ แต่สอง ดิ ตาย สัตว์จะคุยโคตร คุยโคตร มาดิ สิบหัวแล้ว สิบเอ็ด เจอกูคุยโคตรครับ ไม่กินแล้วมาม่าจะกินควิกไอสัตว์ เฮ้ยอยู่นิ่งๆไง ตาย ตาย วู้ ตาย สัตว์ ไม่แตกไฮไลท์ไอสัตว์ไฮไลท์แล้วสิบห้า สิบโอ้โหไม่ไหวว่ะ มา ไปกันต่อครับ
ตัวเติมเนาะ
แอดมินบอกให้มาล็อกกี้นะผมมาแล้วนะ
ตายนะเอ็มยู
โย่
ไอ้เหี้ยเป็นโดนเบิร์
ไม่เดี๋ยวคนเก็บของโคตรไวอ่ะแล้วก็ตัวเก็บโคตรกาก
มามามา อ่ะ มามามารับเตียดีกว่า
กูหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ตาย เอ้ยแป๊บนึงขอปิดเดฟก่อนแป๊บมา
ของอย่างไวอ่ะ กูไม่อยากเล่นเลยเนี่ย
มันร้องอะไรวะไอ้เหี้ยมันเป็นแนวอะไรดูดิ
เอา
แอดมินอยู่หนีแอดมินอยู่หนี
ตัวกูเก็บเอ้ยตัวกูเก็บโคตรช้าเลยรู้ป่ะรู้ป่ะเก็บไม่ได้เลย
เอ่อ
มันก็เติมดิไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูกูโทษได้ป่ะกูเพิ่งมาใหม่ เอง
ยิงไม่โดนเลยว่ะทุกคน คือเซิร์ฟนี้ <coughs> มันเป็นแนว quick scope นะครับ แป๊บนึงกูจะตายไหมเนี่ย เออ ขอตามไปก่อนมันน่าจะอิ่มนะคนนี้แป๊บนึง มา ไอสัตว์ เจอกูหน่อย นะ quick scope ครับดูนะต้องซูมยิงนะ เนี่ยอู้กูว่าแล้วอิ่มจริงด้วย โดนกูหมุนจุกแล้วจนกู quick scope จูบหน้า ไอ้เหี้ย ขออิ่มบ้างแล้วกัน <coughs> อย่างที่ผมบอกนะมันเป็นแนวแบบ quick scope นะครับ snipe มันจะสะบัดไม่ค่อยได้นะเราต้องซูมก่อนแล้วค่อยยิงเนาะ ถึงจะถึงจะเป็น step แนวตามเซิร์ฟเขานะถ้าเราแบบไปสะบัดยิงมันจะเป็นมั่วนะครับแป๊บนึง โอเคพร้อมไปนะทุกคนขอขอไปก่อนขออิ่มบ้าง <coughs> ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาใหม่ Don't say congratulations มาแล้ว นัวจัดเลยดูดิ ขอสักขวดได้ปะ กูไม่เอาของละ มาไลฟ์ไปละแต่กูจะละไฮไลท์อีก โอ้ยเหี้ย
มันหนึ่งต้องสวดใส่หัวให้นะเว้ย
อุ้ยมีมีมีโดนกูดิ โดนกูแน่
มันเจอแต่อยู่ตรงนี้ไม่มีตรงอื่นแล้วหรอ
มาดิออกมาดิ เฮ้ย ตายหนึ่ง ตายสอง
โยโยไปโย
เฮ้ยตีมาไหนพี่เอ้ยสตรีมเมอร์ตีมาไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้สามได้สาม
อันนี้อันนี้ อันดิ เอ้ยมันจะยิงตัวกู โอ้แตกจ้า
เอามันมาก็ตาย
ดอนเซครับผม ดอนเซ ดอนเซ โอ้ โอ้ยโอ้ยมาดิ คุยกันมันสู้กันมันในสัตว์ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย <laughs> หัวผมเอาหมด
ของไม่ลง
ในบ้านสปริง
เอาดิ
เฮ้ยในบ้านอะไร ในบ้านอะไรครับ ในบ้านอะไรครับไฮไลท์นะอย่างเงี้ย เจ็บ เอ้ยหัวโพ เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ แต่แต่ว่าสปริงมันเกิดนี่วะ เฮ้ยใจเย็นไม่ต้อง
สัตว์เจ็ดมาก อิงอืม อืมหลอยเหรอแอด
นี่ไง
อย่าไปหลอย หลอยกูทำได้คนเดียว คนอื่นห้ามทำเฮ้ยน้อง ไอ้น้องไฮไลท์ โอ้ยหัว หัวสิบเอ็ดครับตัวหนึ่งกูจำได้มาดิขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อย ขอโอ้โห
ยิงโล่ก่อนเพื่อนยิงโล่ก่อนยิงโล่ก่อน
ขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อยเว้ย เฮ้ย
ยิงโล่ก่อนยิงโล่ก่อน
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เฮ้ย
ลงมาสตรีมเมอร์ กูนี่กูอยู่หนีกูอยู่หนี
โอ้ยังไม่โผล่เลยเฮียกูตายแล้ว
โอ้ ตาย
ไอ้ไม่หลังเฮ้ย
ได้
ส่งที่สตรีมที่ผมหน่อยผมได้ของเซฟเยอะเลยดีมา
เบิร์ดขอของหน่อยทีเฮ้ย
ไม่สี่ได้ตอนนี้ได้สามพี่
วู้
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ
ยิงไม่ค่อยโดนแล้ววะ
มันวิ่งตามหลังมึงมาแล้ว
พี่พี่สตรีมเมอร์ตีมาหน่อยได้สาม
ไฮไลท์ละแต่ว่ามันยังได้มันยังได้อยู่มันยังได้โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนหลอยมันยังได้ได้อะไรอะได้โดนหลอยอ่ะมา โอ้ยแล้วทำทำอะไรกันเนี่ย
ป่าจะเกิดยังไงของมันวะ
ทำอะไรกันจุดเกิดไปดิไปเล่นในเมืองไปเล่นในเมือง ไอ้สัตว์มาที่ ไม่สนใจ
หมดระเบิด
ไม่มีใครสนใจกูเลย เอ้ยมาดิ แตกอีกหนึ่งมาดิครับยังไงเอ้ยกูโดนงี้อีกละ ไม่เอา ไม่เอา
เออลากไปเกิดเกิดของวิ
แม่งเอากูตรงกลางโอ้ เฮ้ยมา
ไอ้พี่กูอย่างตึงไอ้เหี้ยทุก
อยู่
เอ้ตัวอิ
เม็ดเลย
กันอย่างนี้ละ
จิโก้วิ่งเร็วยังวะ
มันวิ่งเร็วกว่า
แม่งวิ่งเร็วจัดเออ
ตายหนึ่ง ตายสองเอา มาดิ ตายสาม
ไอ้วิ่งเร็วกว่าตัวเติมอีกตัว จี ซี ได้เลย
วู้ ไฮไลท์หมดจุดเกิด
จีซีตั้งห้าละห้าแสนหกแสน
ไอ้เหี้ยเบอร์หกนี่คมจัดเลยแต่
<laughs> เราเบอร์สี่
ไอ้เบอร์สี่อะเบอร์สี่ยังคมเลยเฮีย
อ่าโอเคขอบคุณครับ
อาร์ตี้ครับอาร์ตี้ครับมาคนเดียวครับทั้งสอง
<laughs> เจมีเลขคาดเคลื่อนเล็กน้อยโถ
ทั้งสองอาร์ตี้มาคนเดียว
เราก็งงเลยเบอร์หกได้ไง
มาเดินเดือด
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหแอดกุหลาบ ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้โหดูดิจะเฉิดอีกแล้ว <coughs> ตาย ตายเฮ้ยเยอะ ตายอีก โอ้ใจเย็นนะใจเย็น กูเหนื่อยละเซิร์ฟเนี้ยใจเย็น สวยครับ สวยน้อง
เพื่อนเพื่อนกูลองมาช่วยเพื่อน
เก็บดิน้อง เข้าไปแล้วหนึ่งน้อง แบบ ตาย โอ้หลังเข้าอีกนะ มีทุกที่เลยเว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม <coughs> ตายหนึ่ง เอ้ยอะไรเนี่ย
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี
เออขอเกมหน่อยดิขอเกมหน่อยดิ
เราอยู่เองอะข้างบนอะขึ้นมาเลย
ขอเกมหน่อยดิ
ขอทีละตัวนะขอทีละตัว ขอทีละตัว
เออขอเกมหน่อยดิมาเปล่า
ลงละแม่งไม่ให้ทีละตัวแม่งมาหลายตัวไปก่อนไปก่อน เอออ้าว
หน้าเจพี่หน้าเจ
โอ้ ตาย สี่หัวละ ห้าเอ้ย ทำไร ไอ้เหี้ยมีทุกทีเลยเฮ้ย
ตัวตัวตัว
ห้าหัว เฮ้ย แม่งจะเบิ้ลตัวกูไม่ไม่ได้ กูไม่ให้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 ครับ เอ้ยโอ้โหโดนยิงหลังเอ้ย ตาย ตาย มาดิ มาดิเน้นความมัน
นี่ใช่ดีมาหรือเปล่าครับ
ตายหนึ่ง ตายสอง
หลอกหลอกหลอก
เดี๋ยวว่าไอ้เนซัก
เน้นความมันก่อน ของไว้เป็นรองเลยทุกคน หมดพลังเริ่มหมดพลัง เออโดดไม่ติด ทำหลายอย่างเริ่มหมดพลังเอาความมันไปก่อนแล้วกันตอนนี้ กูจะควิกให้มันเลยมา กูก็ได้ไปหลายช็อตแล้วเอา อะไร
ไม่บวกกัน
เหี้ยนี่ออกมาเว้ย
เชื่อไม่เอาดีกว่าโทษนะ กลัวอยู่ๆเดี๋ยวมายิงเดี๋ยวไม่เสร็จปลอดภัยไว้ก่อนโทษแล้วกันเอ้าเฮียตู้ใครวะเนี่ย เผื่อคนจะเกิดครับ เผื่อคนจะเกิดเรื่องมาเกียนโทษเลย ต้องยิงให้หมด อยากตีก็ขอแอดมินเลย <coughs> หกหัวละ วิ่งมัวไม่ได้สัตว์ กูวิ่งมัวไม่ได้สัตว์ แอดโอ้ ตาย ตาย
สอง
อุ้ย
สาม
ปลาฉลามขึ้นบก
สาม
โอ้โหเฮีย เยอะจัด แอด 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 มาเร็วมาเร็ว มาเร็วน้อง ตาย สิบหัวแล้ววะ หัวดูด เอ้ยโห
ไอ้ช่วยกูแตกกันแตกว่ะ
โอเคมาเดี๋ยวไปละ แบบนี้น่าจะเป็น map map ขึ้นชื่อของสามสองหนึ่งป่ะผมมากี่รอบแบบว่าเด็กชอบชอบเล่น map นี้กันนะตึกเนี้ย น่าจะนัวน่าจะแบบควิกสนุกกันหรือเปล่า ใช่ไหม ฮะ ไม่ใช่ก็คอมเมนต์
แผล
ไม่ใช่ก็คอมเมนต์ในสัตว์เอ้า เอ้า กูจะไปแล้วกูขอ ขอเชิญได้ไหม ตาย ตาย ตายเอ้ย เปลี่ยนเซตหรอเปลี่ยนเซตอุ้ยโหโอเค
ยังเจอกูร้านอีก
ประมาณนี้แล้วกันไปแล้วครับ